ตรงนี้นะคะเป็นจุดเล่นน้ำของแม่น้ำซองกาเรียนะคะ นี่ เราจอดรถตรงนี้ และตรงนี้เขาเป็นซุ้มนะคะสำหรับรับประทานอาหาร
ข้าวเปล่าลาบเนื้อตำถั่ว บวกกับน้ำแข็งและโค้กขวดหนึ่งนะฮะทั้งหมดนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นั่งเอาขาแช่น้ำได้สบายๆเลยนะฮะ ก็น้ำอยู่ประมาณเข่า น้ำใส มีคนลงเล่นน้ำค่อนข้างเยอะนะคะ ก็มีห่วงยางให้เช่า มีซุ้มรับประทานอาหารยาวไปจนถึงสุดทางตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวกินอิ่มแล้วเดี๋ยวจะพาเดินชม
ร้านอาหารนะคะ เขาบอกว่าถ้าเป็นฤดูฝนเนี่ย ตรงนี้ขายไม่ได้นะ เพราะว่าน้ำจะท่วมเลยนะคะ ท่วมสะพานเลย เขาจะขายได้ช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็ช่วงเดือนเมษายน ช่วงปีใหม่นะคะ ไปจนถึงเมษาเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน
น้ำลงเล่นได้ในช่วงหน้าร้อนและหน้าหนาวนะคะ น้ำอยู่ประมาณเข่าตรงนี้น้ำแรงกว่าที่ตรงที่เรานั่งเมื่อกี้นี้นะฮะ ก็มีซุ้มอาหารยาวไปจนสุดทาง แม่น้ำซองกาเรีย ซองกาเรียเป็นภาษามอญนะคะ แปลว่าฝั่งโน้น ซุ้มตรงนี้อยู่ด้านในสุดนะ แล้วก็น้ำก็แรงกว่าตรงที่เรานั่งนะ ก็โอเคนะคะ สำหรับคนเดินทางมาเที่ยวสังขละบุรีนะคะ ก่อนไปด่านเจดีย์สามองค์นะคะ ก็ลองแวะดูนะคะ อยู่ด้านขวามือจุดเล่นน้ำห้วยซองกาเรีย มาจากสังขละบุรีประมาณ แปด กิโลนะคะ ถ้าเราเลี้ยวมาทางด่านเจดีย์สามองค์ผ่านปั๊มปตท.ประมาณ ห้า กิโลนะคะ ก็ถึงละ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ